จากกรณีที่นักธุรกิจหญิงวัย 30 ปีได้ร้องเรียนกับสายใหม่ต้องรอดว่าถูกหมอดูชื่อดังระดับประเทศ มีสำนักที่จังหวัดกาญจนบุรี หลอกว่าถูกคุณไสยและสามีมีชู้ต้องทำพิธีแก้ จนสุดท้ายต้องเสียตัวให้เสียสามี ทั้งยังเสียเงินให้มากกว่า 14 ล้านบาทนั้น ความคืบหน้าในเรื่องนี้ทางช่อง 3 ได้เข้าไปพูดคุยกับผู้เสียหายอีกรายหนึ่ง เป็นหญิงอายุ 29 ปี ซึ่งเล่าว่าหมอดูรายเดียวกัน ได้ชักชวนให้เธอไปบวชชีพราหมณ์ โดยคนที่มาบวชจะเรียกหมอดูคนนี้ว่าอาจารย์ เพราะเป็นคนคอยให้คำสั่งสอนในการปฏิบัติธรรม แต่หลังจากเธอไปปฏิบัติธรรม พบว่าอาจารย์ได้ทักไลน์มาชวนไปกินข้าว ซึ่งตนก็ไปกินข้าวด้วย และพูดคุยกันมากขึ้น กระทั่งช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมา ก็ได้เริ่มคบหากันเป็นแฟนกับอาจารย์ มาช่วงเดือนสิงหาคม อาจารย์เดินทางไปทำบุญที่จังหวัดเชียงใหม่ เธอเห็นว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งไปถ่ายรูปคู่กับอาจารย์ ซึ่งผู้หญิงคนดังกล่าวก็คือคุณเอ ผู้เสียหายรายแรกทำให้ตนเกิดความสงสัย จึงทักไปหาคุณเอ เมื่อทราบว่าคุณเอเป็นแฟนกับอาจารย์ก็ทำให้เธอนั้นตกใจมาก เมื่อเธอมาสอบถามอาจารย์ อาจารย์ก็อ้างว่ารู้จักกับคุณเอมาก่อนเธอ ตอนนี้กำลังจะเลิกลากันแล้ว เนื่องจากคุณเอนั้นเป็นคนไม่ดี และขอให้เธอรอ แต่หลังจากนั้นเธอเห็นว่าคุณเอมาออกรถหรู จึงเกิดความสงสัยและตัดสินใจไปถามแฟนเก่าของอาจารย์ จึงได้ทราบข้อมูลว่าอาจารย์มีภรรยาอยู่หลายคน ทั้งที่จดทะเบียนสมรสและไม่จดทะเบียนสมรส ในส่วนของตัวเองก็ท้องกับอาจารย์ แต่อาจารย์บอกว่ายังไม่พร้อมให้เอาเด็กออก โดยอ้างว่าเกิดจากความผิดพลาด จากนั้นอาจารย์ก็สั่งยามาทางอินเทอร์เน็ตมาให้กินในช่วงต้นเดือนที่ผ่านมา